เชียนมาลาป้า รู้รู้พ่อรู้ รู้ว่าเชียนรักป้า ป้ามะลิก็รักเชียนมากๆนะ สงสารป้าล่ะ เชียนเป็นไร อืมเชียนรักป้า อืม ป้าเสียแล้ว อืม ป้าเสียแล้วลูก ป้าไปดีแล้วลูก ป้าเสียแล้ว อืมพ่อเข้าใจพ่อเข้าใจว่า เชียนรักป้า ป้ามะลิก็รักเชียนมากๆนะ พ่อก็รักป้ามะลิ โอ้ พ่อเข้าใจเชียนพ่อเข้าใจ เชียนต้องเข้มแข็งนะลูก โอ้เชียน เชียนร้องตามป้านะ ป้าเสียแล้วลูกเชียน ป้าเสียแล้ว นอนเฝ้าป้า แม่เอ้ย ยาย สงสารเชียนมากเลย เชียนร้องไห้เลยลูก ป้าไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์แล้วลูก พ่อจะเอาป้าไปฝังละ